แล้วนี่ภาษีต่อให้แล้วหมดหกเจ็ดไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มคันนี้ออกไปพร้อมใช้งานพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษอีก สองจุดห้าเก้า เริ่มหรือผ่อนยาว
นี่ใช่ไหมที่เป็นเหตุผลที่แบบ
ถูกต้องออกไวฟรีดาว
ออกไวอ่ะอ่ะ
สองจุดห้าเก้า แต่ว่าถ้าจะผ่อนยาวเจ็ดปี ก็ยังไม่ถึงสาม สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นบอกเลยว่าโปรไม่รู้มีต่อหรือเปล่าแต่ถ้าใครอยากได้นะรถก็จะหมดแล้วด้วยเหลือแค่สองคันเท่านั้นนะครับม่านด้านหลังนะครับกันแดด บอกเลยคนข้างหลังเวลาไปต่างจังหวัดไกลๆต้องมีแดดส่องอย่างแน่นอนร้อนใช่ไหมมีม่านกันแดดสไตล์รถผู้บริหารเลย
PCC CAR รถสวย ไลน์แอด แอท PCC CAR
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะครับที่รถมือสองรถสวย PCC CAR ราชพฤกษ์นะครับวันนี้มันอยู่กับรถยอดฮิตรถแบบระดับผู้บริหารไซส์ big big กันเลยนะครับแล้วบอกเลยราคาเท่าอีโคคาร์เลยถ้าใครกำลังมองหารถอีโคคาร์อยู่เก็บเงินไว้มาซื้อรถผมดีกว่าได้ไซส์ใหญ่ด้วยเพราะว่าราคาป้ายแดงล้านกว่าแต่เราขายแค่หลักแสนแต่ราคาเดี๋ยวเราบอกท้ายคลิปเป็นรุ่นนี้เลย Camry สองจุดศูนย์ G นะครับปี สองพันสิบแปด ถามว่าฮิตยังไงตอนแรกได้มาหกคันเหลือแค่สองคันสุดท้ายภายในเดือนเดียวถือว่าออกเร็วมากๆนะครับรุ่นนี้แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เช็คระยะศูนย์ถึงระยะสุดท้ายเช็คทุกหมื่นโลแน่นอนเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนี้รับประกันการันตีเลยครับตัวนี้ได้แบบ minor change แล้วด้วยนะ แล้วคันนี้ทำยางมาให้ใหม่แล้วสอง สี่เส้นยางปียี่สิบสองดันหลบกันไปเลยนะครับแม็กเดิมโตโยต้าแม็กแท้แน่นอนนะครับคันนี้ แล้วนี่ภาษีต่อให้แล้วหมดหกเจ็ดไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มคันนี้ออกไปพร้อมใช้งานพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษอีก สองจุดห้าเก้า เริ่มหรือผ่อนยาว
นี่ใช่ไหมที่เป็นเหตุผลที่แบบ
ถูกต้องออกไวฟรีดาว
ออกไวอ่ะอ่ะ
สองจุดห้าเก้า แต่ว่าถ้าจะผ่อนยาวเจ็ดปีก็ยังไม่ถึงสาม สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นจากเบรกเบี้ย
เลท
<laughs> จากเรทดอกเบี้ยปกติ สี่จุดเก้าเก้า นะครับหายเขาเรียกนะยอดผ่อนหายไปกว่าแสนอะถ้าออกภายก่อนเจ็ดวันนี้เจ็ดวันนี้จะหมดแล้วมั้งเนาะอีก
หมดสามสิบใช่ไหม
ใช่ป่ะสิ้นเดือนนี้
อ่าใช่
สิ้นเดือนนี้จะหมดแล้วนะครับต้องรีบมาออกรถกันนะครับบอกเลยว่าโปรไม่รู้มีต่อหรือเปล่าแต่ถ้าใครอยากได้นะรถก็จะหมดแล้วด้วยเหลือแค่สองคันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อคันนี้ว่าสภาพดีแค่ไหนนะครับตัวนี้นะได้ใบสปอร์ตด้วยระบบความปลอดภัยนี่ติดกระจกด้านข้างเลยเวลารถแซงใช่ไหมมันจะมีไฟเตือนไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ไม่อันตรายอีกแน่นอนเพราะว่าจะเตือนสติเราตลอดเวลานะ ส่วนโครงสร้างแกะแล้วเพราะว่าขัดอัดไปตอนแรก เสียงไม่เข้านะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนี้เลยรูยังกลมคมกริบเลยตัวนี้ได้เบาะหนังสีน้ำตาลเบาะไฟฟ้าคู่ด้วยเกียร์ออโต้จอนี่เราทำเป็น Android เรียบร้อยแล้วพร้อมกล้องถอยหลังนะครับบอกเลยใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยนะคนเพิ่งหัดขับรถก็ใช้งานได้ พวงมาลัยแบบ cruise control multifunction ครบอ่ะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากแล้วได้รถไซส์ใหญ่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองทั้งต่างจังหวัดไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบ ซื้อคันนี้ต้องไปเปลี่ยนรถอีกรอบอันนี้เอาใช้ยาวๆใช้ได้ถึงสิบปีกันไปเลยรับประกันเพราะว่า Camry นี่รับประกันถึงล้านโลเลยนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับเป็นไงครับเม็ดอาร์แกะไว้ให้แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนรับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกอไม้ไม่มีจมน้ำรับประกันในสัญญานะครับข้างหลังก็จะมีแอร์ด้านหลังเป็นสไตล์ Camry เลย บอกเลยว่าเย็นสบายทั้งนั่งหน้าและนั่งหลังเลย ดีไซน์ก็เป็นสีดำตัดด้วยลายไม้นี้ นี่มีม่านกันแดดให้เรียบร้อยนะเผื่อคนข้างหลังร้อนนะครับ มาดูด้านไฟท้ายข้างหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นสไตล์ Camry อย่างนี้สวยๆอย่างนี้แบบว่าให้ความพรีเมียมระดับผู้บริหารกันไปนะคะกล้องถอยหลังมีให้แล้วเซ็นเซอร์สี่ตัวถอยจอดได้ง่ายนะครับ มีเตือนตลอดนะครับ นี่ที่เก็บของโคตรใหญ่แล้วมีแบบช่องนี่ด้วย ถ้าเก็บของยาวๆทะลุไปถึงคนนั่งหลังได้อีกนะครับต้นมงต้นไม้ขนได้อะเนี่ยยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานเครื่องมือแม่แรงครบหมดยางปียี่สิบสองสี่เส้นนะครับ แต่ก็ที่ออกออกไวก็คือตอบโจทย์ตรงที่ดอกนี่แหละปกติดอกที่บอกไป สี่จุดเก้า หรือ สองจุดเก้า หรือ สองจุดห้าเก้า สี่ ปีเนี่ยถือว่าโคตร save ดอกถูกมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะ ดอกเบี้ยนี้ถ้าใครสนใจนะนี่ดูด้านหลังกันบ้าง แกะให้เห็นหมดแล้วเม็ดองเม็ดอาร์นะครับ รูกลมคมกริบอย่างนี้เลย และที่สำคัญรุ่นนี้เบาะสีน้ำตาลเข้มเนี่ยถือว่าเป็นสีที่เบาะสวยมาก เพราะว่ามันจะไม่เลอะง่ายอีกนะฮะดูแลดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ตอบโจทย์มาก นี่เป็นไงครับ ร่างคนขับนะครับ นี่เป็นไงเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ push start อย่างที่บอกนะ ตัวท็อปอยู่แล้วนะครับรถเรานะครับ โคตรสวยเลยคันนี้ นี่ที่สำคัญเป็น keyless ด้วย พกแค่กุญแจไม่ต้องไข สะดวกสบายเอากุญแจไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวนะครับไปดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ปึ๊บ <coughs> ปึ๊บนี่ที่เปิดก็เป็นแบบโช้คด้วยนะ เปิดซับแรงได้ง่าย ฝาโปรงเดิมโตโยต้ามีโลโก้โตโยต้าบอกอยู่นะครับ สติกเกอร์นี่อยู่ครบเลย นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นี่ยังเงียบขนาดนี้เลยนะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ G บอกเลยไม่กินน้ำมัน อารมณ์เหมือนไฮบริดเลยอ่ะ เห็นป่ะ ถ้าใครอยากได้นะครับ แบตลูกใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยหมดแล้วคันเดิมทุกอย่างนะครับ อย่างที่บอกถ้าใครอยากได้รถใช้งานนะครับ ที่แบบว่าวิ่งในเมืองก็ดี วิ่งต่างจังหวัดก็ก็ดี ลมไม่เข้าแน่นอน ขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สบายหูแน่นอนนะครับคันนี้ ดีกว่าซื้อรถอีโก้คาร์ราคาเท่ารถอีโก้คาร์เพราะว่าอันนี้ป้ายแดงล้านกว่าเราลดให้ราคาอยู่แล้วขายแค่หลักแสน แต่ราคาเดี๋ยวเราไปบอกท้ายคลิปนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างว่าใหม่แค่ไหนนะจ๊ะ ก็อยู่ภายในรถของเจ้า Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบแปด คันนี้แล้วก็บอกเลยว่านั่งสบายสไตล์ Camry นะครับ ได้เบาะเข้มสีน้ำตาลโคตรสวยเลยคันนี้บอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายอย่างที่บอก ดีไซน์เขาก็จะเป็นสไตล์ Camry เลย ถ้าใครเคยใช้จะเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้อย่างนี้แต่เป็นไม้สีเข้มนะ ให้ความแบบว่าหรูหรานะครับผมช่องเก็บของโคตรใหญ่เลย ที่สำคัญตัวนี้นะครับ เราทำจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วดูดิ ใช้งานง่ายมากนะครับ เปิดได้เลยนี่เป็นไง ดูหนังฟังเพลง นี่เราเปิดแอปนี่เลยเหมือนเล่นโทรศัพท์อะครับเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง นี่เป็นไง มี YouTube นะครับ Chrome Play Store Map Google Map ได้หมดเลยนี่มีหมดเลยนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็มาได้บอกเลยคันนี้ไม่ต้องไปทำจอเพิ่มแล้วกล้องถอยหลังก็มีนี่นี่เข้าให้ดู จอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะโคตรชัดนะครับอย่างกับ Full เอช ดี นะคันนี้นะแล้วก็แอร์ก็เป็นแบบอุ๊ย นะครับแอร์ แอร์ก็เป็นแบบว่าออโต้อยู่แล้วเป็น dual zone ด้วยแยกซ้ายขวาได้ด้วยนี่เห็นปะปรับทางนี้ทางนี้ไม่เปลี่ยนปรับทางนี้ได้ก็คือไม่ต้องแยกคนนี้ร้อนคนนี้หนาวก็แล้วแต่ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับมีจอดิจิตอลบอกหมดนะครับผม มีไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังออโต้มีหมดนะครับ นี่อันนี้ signature ของ Camry อยู่แล้วม่านด้านหลังนะครับกันแดด บอกเลยคนข้างหลังเวลาไปต่างจังหวัดไกลๆต้องมีแดดส่องอย่างแน่นอนร้อนใช่ไหมมีม่านกันแดดสไตล์รถผู้บริหารเลย ปิดได้ด้วยเห็นป่ะบอกเลยใช้งานโคตรสะดวกเลย ดีกว่าซื้อรถอีโคคาร์ไม่มี option แบบนี้ด้วยนะครับได้แล้วบอกเลยราคานี้อีโคคาร์แท้ๆเลยคันนี้แต่เดี๋ยวไปบอกหน้าหน้ารถนี่ มาดูต่อ <laughs> อันนี้จะเป็น ยู เอส บี มีให้นะ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับ Power Outlet มีให้เรียบร้อยนะซ่อนได้ด้วยยังไง ก็ได้ดูสวยงามนะครับนี่ที่วางแก้วน้ำวางกาแฟไปทำงานเช้าๆวางแก้ว Starbucks Amazon ได้เลยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีบวกลบนะครับเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ก็มีนะครับทุกอย่างจะเป็นลายไม้หมดอันนี้เป็น charger ด้วย
นี่ wireless charger
Wireless Charger วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยไม่ต้องใช้สายให้ยุ่งยากนะครับ
อ่า
ที่เก็บของโคตรใหญ่เลยคันนี้ ไฟเฟยใช้ได้ทุกดวงนะครับคันนี้นะครับบอกเลยที่เก็บแว่นก็มีเอาไว้ออกต่างจังหวัดนะครับ บอกว่าเป็นไฟฟ้าแล้วนี่เป็นไงไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับนี่ก็ไฟฟ้านะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับสไตล์ผู้บริหารถุงยังไม่ได้แกะเลยบอกเลยใหม่โคตรๆ
ขนาดไม้แสนแล้วเนี่ย
ใหม่มากๆเออไมล์นี่ไม่ถึงคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนี่ดูดิคันนี้ไมล์แค่เก้าหมื่นนะครับบอกเลย
มาไม่ถึงเหรอ
Toyota Altis Camry การันตีล้านโลแน่นอนขับได้สบายๆนะครับ
แสดงว่า คนเก่าเนี่ยดูแลดีมาก
ดูแลดีมากรถนี้มีประวัติด้วยก็คือรถราชการใช้งานเองแล้วเป็นรถผู้วงผู้ว่าเขา
อ๋อถึงว่าออกไวโอ้
ใช่แล้วเขาสั่งถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลอ่ะเพราะรถเขาต้องเปลี่ยนถ่ายอยู่แล้วคันนี้เขาเลยต้องดูแลดีมาก
อ่า
fix เลยกุญแจสองดอกครบ พวงมาลัยได้ multifunction cruise control ครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จอเป็นนี่ตรงนี้ข้างหน้าเป็นจอ แอล อี ดี สวยๆอย่างนี้เลยนะก็ใครอยากได้นะครับ Camry ในราคา Eco Car ก็มาจัดกันได้
ย้ำอีกเลยว่าเหลืออีกกี่คันนะ
สองคัน
โอ้โห
ตอนแรกมีหกเหลือแค่สองคันเท่านั้นหมด
หกในภายในคือปล่อยสี่คันในอ่า
เดือนเดียว เดือนเดียวเลยจริงๆผมปล่อยไปเองสามคันอีกคนนึงปล่อยเซลล์อีกคนปล่อยอีกคันนึงบอกเลยว่าออกไวโคตรๆระบบก็มีนี่กระจกพับข้างไฟฟ้า standard อยู่แล้วนะครับ park sensor รอบคันอยู่แล้วการลื่นไถลมีอยู่แล้วนะครับโหมด บี เอส เอ็ม ก็มีตัวนี้มี Airbag อยู่แล้วนะครบคันเลยระบบไฟก็ดิสเบรกสี่ล้อใช้งานได้สะดวกสบายกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว standard นะฮะแล้วก็จะมีเซตเบาะได้สองนะครับสอง memory นี่เซตเบาะได้เผื่อนั่งขับสองคนแฟนกับอ่า
อีก
ไม่ใช่กิ๊ก เป็นสามีภรรยาเอ
อ่า
อเซตได้ดีแอร์แบ็กก็มีให้ถ้าใครสนใจนะ Camry ตัวนี้นะติดต่อผมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์เอาไว้เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันดีกว่านั่งสบายแค่ไหนนะจ๊ะ โอ้บอกเลยว่าข้างหลังไม่ต้องพูดถึงเนาะกว้างนั่งสบายมากนี่ตากล้องนั่งอยู่ตรงนู้นยังเหลือเลยนี่นั่งได้อีกสองท่านสี่คนสบาย สไตล์ Camry ต้องมีที่พักแขนอยู่แล้วนะครับเวลาออกต่างจังหวัดไกลไม่มีไม่ได้นะโคตรเมื่อยเลยนะอันนี้ต้องมีนะแอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อยดีไซน์ลายไม้นะครับมีที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้นะสำหรับท่านใดที่ชอบสูบบุหรี่แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้งานคันนี้ที่จะใช้งานก็คือม่านบังแดดนะครับมีทั้งสามด้านด้านนี้แล้วก็ด้านนี้แล้วก็ด้านหลังที่เรากดให้ดูแล้วออโต้นะครับไฟนะครับนี่ใช้งานได้ทุกดวงนะครับก็ตอบโจทย์นะครับสไตล์แบบ ใครอยากแบบว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งสบายเหมือนผู้บริหารหรือลูกนั่งออกต่างจังหวัดไกลๆ
จริงโอ้โหเดินทางตะวันนี้
ใช่
สบายมาก
อยากแบบให้อารมณ์เหมือนเขานั่งสบายเหมือนผู้บริหารน่ะตอบโจทย์เลยคันนี้นั่งกว้างสบายมากหรือท่านใดครอบครัวใหญ่นั่งข้างหลัง สามสี่ คนคันนี้ก็นั่งสบายมากนะครับบอกเลยว่าระแวงเดียวแค่ตำรวจจับอย่างเดียวแต่ว่านั่งสบายจริงๆถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อผมเข้ามานะเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นและราคาหน้ารถกันเลย มาแล้วมาอยู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะวันนี้จะมาจัดโปรบอกโปรกันเลยอีกเจ็ดวันสุดท้ายนะครับเจ็ดวันนี้คืออะไรดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า เริ่มหรือผ่อนยาวเจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า อีกเจ็ดวันจะหมดเขตแล้วนะครับถ้าใครอยากได้เลยดอกเบี้ยนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาและราคานี่จากล้านกว่าๆนะสภาพป้ายแดงนะครับเราจัดราคาพิเศษไปเลยคันนี้จับต้องได้ในเพียงราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น Camry ปี สองพันสิบแปด ไม่ เก้าหมื่น นะครับราคานี้บอกเลยไม่แพงฟรีดาวได้จัดได้เต็มทุกกรณีนะครับไม่มีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยนี้ขอให้ท่านไม่ติดเครดิตหรือมีล่าช้าแค่นั้นเองออกได้หมดเงินเดือนขั้นต่ำนะ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าท่านใดไม่ถึงแต่มีแบบว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นญาติกู้ร่วมกันได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน สามารถเอา หมื่นห้าพัน มากู้ร่วมกันได้นะครับออกคันนี้ได้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าเราดันทุกเคสช่วยทุกกรณีหรืออยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถคันนี้นะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับมีบริการส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะส่งให้ฟรีเลยหรืออยู่แถวนนทบุรีราชพฤกษ์อยู่แล้วอยากมาดูรถอยากมาลองขับจับต้องมาได้ที่นี่เลยราชพฤกษ์ของเราเองตรงข้ามมังกรฟ้าเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้ผ่านไลน์นะครับผ่านผ่านหรือโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนได้เรามีฝ่ายขายบริการรับ เขาเรียกนะรับสายตลอดเวลาเออแล้วคันนี้อย่างที่บอก มีเขาตรวจรถให้ก่อนส่งด้วยนะครับบอกเลยว่าไปดูที่เว็บได้ขึ้นห้าดาวอย่างแน่นอนคันนี้ ทั้งระบบเครื่องระบบไฟช่วงล่างดีหมดนะครับมาลองขับก่อนได้นะไม่เชื่อผมมาลองขับกันได้นะถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ของมีจำนวนจำกัดเหลือสองคันสุดท้ายเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยแล้วก็หมดเขตอีกเจ็ดวันเท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษอย่างนี้นะครับราคาก็แบบว่าย่อมเยาบอกเลยว่าราคาคล้ายๆอีโคคาร์ถ้าไปออกป้ายแดงแต่อันนี้เราได้รถใหญ่นั่งสบายออปชั่นอย่างที่เห็นในคลิปเลยถ้าสนใจติดต่อผมเข้ามาสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย